สวัสดีครับ พบกับผมตอง8 Studio หนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า After Earth สยองโลกล้างปี หนังเรื่องนี้ถูกฉายในปี 2013 นักแสดงนำวิลสมิธและเจเดนสมิธใช่แล้วครับ พ่อลูกกันนั่นเอง และหนังเรื่องนี้ถูกกำกับโดยเอ็มไนท์ชยามาลาน ก่อนจะไปรับชม ผมอยากจะฝากทุกท่านกดไลค์คนละหนึ่งที เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากผม ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ผมขอเกริ่นก่อนนะครับเพื่อนๆ หนังเรื่องนี้กล่าวถึงเหตุการณ์หลังจากที่โลกของเราไร้เผ่าพันธุ์มนุษย์ เหตุเกิดจากคนเองนี่แหละครับที่ไปทำลายมัน หลังจากนั้นคนก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ดาวเคราะห์แห่งใหม่ที่มีชื่อว่าโนวาไพรม์โดยแกนนำได้ตั้งชื่อทีมตัวเองว่าแรนเจอร์ แต่ที่ดาวเคราะห์แห่งนั้นมันก็ไม่ได้มีแค่พวกมนุษย์ที่อาศัยอยู่ มันยังมีสัตว์ประหลาดมนุษย์ต่างดาวที่เขาเรียกมันว่าเออร์ซ่า เออร์ซ่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่มีตา แต่มันจะสัมผัสจากความกลัว มันก็ได้ฆ่าผู้คนที่ย้ายเข้าไปในถิ่นของมัน หลังจากนั้น 1,000 ปีต่อมาก็ได้มีเรนเจอร์คนหนึ่งไซเฟอร์เลสเป็นคนเดียวที่สามารถจัดการกับพวกเออร์ซ่าได้ เพราะเขาไร้ซึ่งความกลัว และเขาก็ได้ฉายาว่าพลายพาง เพราะเออร์ซ่าไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความกลัวในตัวของเขา มันจึงหาตัวไม่เจอ เขาก็ได้ถูกยกย่อง และมียศได้เป็นถึงนายพลในขณะนั้น ต่อมาก็ได้มีการฝึกให้มีหน่วยรบที่ไร้ซึ่งความกลัว นั่นก็คือพลายพาง เพื่อมาจัดการกับพวกเออร์ซ่า และหนึ่งในนั้นก็มีลูกชายของไซเฟอร์เลสด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเรียกคนลูกว่าพระเอก ส่วนไซเฟอร์เลสจะเรียกว่าพ่อพระเอกก็แล้วกัน พระเอกมันเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป ขนาดตอนฝึกเขายังอยากจะโชว์ให้เห็นว่าเขามีความสามารถมากกว่าคนอื่นๆ ถึงแม้ว่าเขาจะโชว์ให้เห็นถึงความสามารถมากขนาดไหน แต่พระเอกก็ไม่ถูกคัดเลือกให้ไปเป็นเรนเจอร์เหมือนกับพ่อของเขา พอกลับบ้านมาพระเอกก็ได้มาบอกกับพ่อว่าเขาไม่ถูกคัดเลือกให้เป็นเรนเจอร์ แต่พระเอกมั่นใจว่าตอนทดสอบเขาสามารถทำได้ดีกว่าคนอื่นๆ แถมยังวิ่งข้ามเขาได้เร็วกว่าพ่องถึง 11 วิ พ่อพระเอกก็บอกว่าแสดงว่าคนที่คัดเลือกเขาอาจจะมองว่าพระเอกยังไม่พร้อม อาจจะไม่ใช่ทางร่างกาย แต่เป็นสภาพจิตใจซะมากกว่า ดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยเขาอยากจะตามรอยพ่อของเขา พระเอกพยายามเข้าหาพ่อให้ได้มากที่สุด เขาทำทุกอย่างที่พ่อเขาเคยทำแม้กระทั่งอ่านหนังสือเล่มที่พ่อเคยอ่าน ในคืนวันนั้น แม่ของพระเอกก็ได้บอกกับพ่อพระเอกว่าตอนนี้พระเอกกำลังจมทุกข์ในอดีตเนี่ยเออร์ซ่าเคยบุกมาที่นี่ตอนที่พ่อไม่อยู่ แล้วเขาไม่สามารถช่วยพี่สาวของเขาได้ พระเอกโทษตัวเองมาโดยตลอด สิ่งที่พระเอกโหยหาก็คือความสัมพันธ์แบบพ่อลูก ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา คือเวลาพ่อมันคุยกับพระเอกก็จะออกไปทางผู้บังคับบัญชาซะมากกว่านะครับทำให้พระเอกมันอยากจะเข้าหาพ่อ หลังจากนั้นพ่อก็ได้เข้ามาหาพระเอก และบอกกับพระเอกว่าเขาจะพาพระเอกไปทำภารกิจในวันพรุ่งนี้ทำเอาพระเอกดีใจเอามากๆเลยครับ ตัดมาอีกวัน ในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวขึ้นยานไปทำภารกิจก็มี Ranger คนหนึ่งเข้ามาหาพ่อของพระเอกเพื่อมาขอบคุณที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ทำให้เขาได้ไปเจอหน้าลูกสาวที่เพิ่งจะคลอดถึง Ranger ผู้นั้นจะขาขาดไปข้างหนึ่งเขาก็พยายามยืนขึ้นเพื่อทำความเคารพนายพลเลสพระเอกเห็นแบบนั้นก็แบบไอ้เหี้ยเอ้ยอยากเป็นแบบพ่อจากนั้นยานของพวกเขาก็ได้ออกเดินทางเพื่อไปทำภารกิจที่อิฟิโตสและภารกิจนี้พ่อของพระเอกก็ตั้งใจว่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายก่อนจะวางมือแล้วในตอนที่อยู่บนยานพระเอกก็ได้ทำผิดกฎเขาลุกออกจากที่นั่งไปเจอกับป้ายห้ามเข้าพระเอกด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นก็ได้ฝ่ากฎเข้าไปในห้องนั้นก็ได้ไปเจอกับเออร์ซ่าที่มันถูกขังเอาไว้เพื่อไปฝึกพางพายที่อิฟิโตสกลุ่ม Ranger ที่นั่งเฝ้าอยู่เขาก็เห็นว่าพระเอกเนี่ยเป็นลูกชายของนายพลเลสก็เลยให้พระเอกลองฝึกวิชาพางพายถึงพระเอกจะเก่งการวิ่งการต่อสู้ขนาดไหนแต่เขานั้นยังเป็นเด็กไม่สามารถขจัดความกลัวออกไปได้แล้วในตอนนั้นเหมือนยานของพวกเขากำลังจะเจอกับปัญหาพ่อก็ได้มาเรียกให้พระเอกกลับไปที่นั่งของเขาหลังจากนั้นพ่อพระเอกก็ได้ไปปรึกษากับคนขับเพราะว่ามันจะมีพายุอุกาบาตลูกใหญ่เข้ามาพุ่งชนยานแต่ก็ไม่นานพายุลูกนั้นก็ได้โถมเข้ามาอย่างหนักทำให้ยานเกิดความเสียหายพ่อพระเอกก็ได้สั่งคนขับให้ teleport ไปยังที่ที่ปลอดภัยที่สุดและในตอนนี้ยานของพวกเขาก็เสียหายหนักจนเกินไปจึงต้องนำยานลงจอดที่ไหนสักที่พวกเขาก็ได้ไปเจอกับดาวเคราะห์ดวงหนึ่งแต่ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นที่กักกันระดับสูงสุดไม่เหมาะสมสำหรับมนุษย์ได้มีการห้ามนำยานลงจอดโดยเด็ดขาดและที่นี่ก็คือโลกพอได้รับคำเตือนพ่อของพระเอกก็ไม่อยากจะลงจอดและได้สั่งให้กัปตัน teleport ไปอีกครั้งแต่กัปตันก็บอกว่ายานได้รับความเสียหายหนักจนเกินไปถ้า teleport อีกครั้งยานอาจจะแตกเป็นเสี่ยงๆก็ได้พ่อของพระเอกก็จำเป็นจะต้องนำยานลงจอดที่โลกนะครับโลกที่ไม่มีเธอเป็นโลกที่ฉันไม่เหลือใครแต่ก็ลงไปยังไม่ถึงพื้นยานของพวกเขาก็ได้ขาดเป็น2ท่อนหัวไปทางหางไปอีกทางแล้วยานก็ตกลงสู่พื้นโลกแต่โชคดีที่ยานไม่เกิดการระเบิดและพระเอกก็ยังมีชีวิตรอดเพราะเขาได้คาดเข็มขัดนิรภัยไว้ตลอดพอพระเอกตื่นขึ้นมาก็ไม่พบใครเลยที่ยังมีชีวิตรอดและได้ไปพบกับร่างของพ่อตัวเองพระเอกทำอะไรไม่ถูกเพราะคิดว่าพ่อตายไปแล้วเขาร้องห่มร้องไห้และได้กอดพ่อตัวเองไว้หลังจากนั้นก็มานั่งคิดว่ากูมาทำอะไรที่นี่วะแต่ก็ไม่นานพ่อของพระเอกก็ได้ฟื้นขึ้นมาสรุปว่าพ่อมันยังไม่ตายครับแค่สลบไปเฉยๆแต่ก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาทำให้เขาลุกขึ้นเดินไม่ได้และคนที่เดินทางมาด้วยกันก็พากันตายห่ากันยกลำเหลือเพียงแค่2คนพ่อลูกเท่านั้นพ่อพระเอกก็ได้ใช้ beacon ฉุกเฉินยิงส่งสัญญาณไปในห้วงอวกาศเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เครื่องมันพังไปแล้วนะสิครับแต่ว่ามันยังมีอีกอันนึงที่อยู่ส่วนหางของยานที่มันกระเด็นแยกออกไปจากส่วนหัวและที่สำคัญส่วนหางก็เป็นห้องที่ขังตัวเออร์ซ่านั่นแหละครับตอนนี้ส่วนหางมันกระเด็นออกไปไกลจากที่พวกเขาอยู่ประมาณ100กิโลและคนที่สามารถจะไปเอามันมาได้ในตอนนี้มีคนเดียวก็คือพระเอกเพราะพ่อเขาได้ขาหักไปทั้งสองข้างพ่อพระเอกก็ได้เอาสารกรองอากาศเพื่อช่วยหายใจให้กับพระเอกคือตอนนั้นโลกเนี่ยมันไม่มีออกซิเจนให้หายใจแล้วนะครับจึงจำเป็นต้องใช้สารกรองอากาศเพื่อให้หายใจได้สะดวกในทุกสภาพอากาศมันมีทั้งหมด6กับกับหนึ่งพระเอกจะหายใจอยู่ได้ 20-24 ชั่วโมง แล้วพระเอกก็ได้ใส่ชุดชูชีพและมีเป้หลังที่มันถูกติดตั้งสัญญาณภาพสดมาที่พ่อของเขา เพื่อให้พ่อนำทางให้กับพระเอก แถมยังติดอุปกรณ์สื่อสารด้วยเสียงที่แขน เหมือนกับว่ามีพ่อไปด้วย แล้วพ่อก็ได้เอาคมเฉือนให้กับพระเอก มันเป็นอาวุธคู่กายของเขาเอง พ่อของพระเอกก็ได้เตือนพระเอกว่าต้องทำตามที่พ่อสั่งอย่างเคร่งครัด เพราะที่นี่คือโลกเป็นเขตกักกันระดับสูงสุดทุกย่างก้าวมันหมายถึงชีวิต หลังจากที่พระเอกออกเดินทาง พ่อของเขาก็ได้ส่งกระสุนนำวิถี เพื่อสอดแนมศัตรูระยะไกลให้กับพระเอก พ่อของพระเอกก็ได้เตือนว่าโลกเนี่ยมีอุณหภูมิที่แปรปรวนอย่างรุนแรง พื้นที่ส่วนใหญ่ในตอนกลางคืน อุณหภูมิจะเย็นลงจนถึงจุดเยือกแข็ง เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะค่ำพระเอกต้องหาที่ที่มันเป็นตาความร้อน อย่างเช่นถ้ำหรือใต้ดิน ตอนนี้พ่อของพระเอกเหมือนว่าจะไม่ได้ขาหักเพียงอย่างเดียว เขามีปัญหาที่เส้นเลือดต้องทำบายพาสอย่างเร่งด่วนเลยครับ แต่การทำบายพาสนั่นคือการซ่อมแซมนั่นแหละ มันจำเป็นจะต้องฉีดยาแก้ปวด แต่ถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีอาการง่วง เขาก็เลยทนต่อไป เพื่อคอยสอดส่องความปลอดภัยให้กับลูกชาย พอพระเอกเดินไปเรื่อยๆ เขาก็รู้สึกได้ว่าชุดที่เขาใส่มันได้เปลี่ยนไปเป็นสีดำ พ่อเขาก็เลยบอกว่าชุดชูชีพมันมีตัวตรวจจับความเคลื่อนไหว นั่นแปลว่ามันมีบางอย่างกำลังเคลื่อนที่มาหาพระเอก แล้วเขาก็ได้เจอกับลิง พระเอกมีอาการตื่นกลัว พ่อก็บอกให้เขาอยู่นิ่งๆ ตั้งสติแล้วเก็บอาวุธ แต่เขาไม่ได้ฟังที่พ่อสั่ง พระเอกเอาก้อนหินปาไปที่ลิงตัวนั้น แล้วลิงมันโกรธเว้ย มันเลยวอเรียกกำลังเสริมมาช่วย ทีนี้แหละมึง ลิงก็พากันมาทั้งโคตร พระเอกก็เลยต้องวิ่งหนี จนไปเจอแม่น้ำ เขาก็กระโดดลงน้ำไป และได้ว่ายข้ามไปอีกฝั่ง โดยที่ลิงไม่กล้าว่ายตามครับ พอพระเอกออกห่างจากแม่น้ำมาได้สักพัก พ่อของพระเอกก็ได้ตรวจเจอสารพิษในตัวพระเอก ในตอนนั้นพระเอกก็รู้สึกมึนหัวขึ้นมาครับ และได้ไปพบปลิงที่เกาะอยู่ที่มือของเขา แล้วพิษของปลิงมันรุนแรงถึงขั้นอาจจะเป็นอัมพฤกษ์ได้ พ่อก็ได้บอกให้พระเอกฉีดยาที่เตรียมมา เพื่อเป็นการถอนพิษ และต้องฉีดไปที่หัวใจโดยตรง แล้วพิษนั่นมันก็ทำงานเร็วมากเลยครับ เขาต้องฉีดยาเข้าไปถึง2เข็ม แต่พอจะฉีดเข็มที่2เนี่ยมือมันชา เริ่มรู้สึกไม่มีแรง พ่อพระเอกก็บอกให้พระเอกนั้นกดตัวใส่เข็มลงไปที่พื้น เป็นกูกูยอมตายดีกว่ากูกลัวเข็ม พอพระเอกได้รับยาถอนพิษเขาก็สลบไปเลยครับ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ตื่นขึ้นมา มันก็ใกล้ถึงเวลาจะมืด และอุณหภูมิก็เริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว พ่อก็บอกกับพระเอกว่าห่างไปอีก9กิโลเนี่ยมันมีจุดพักที่เป็นตาความร้อน ไหนลองโชว์ความไวที่มึงขิงกูไว้หน่อยดิ ในระหว่างที่พระเอกกำลังวิ่ง พ่อพระเอกก็ได้ทำการบายพาสเส้นเลือดเพื่อไม่ให้เสียเลือดจนเกินไป แล้วเขาก็ทำโดยที่ไม่ฉีดยาแก้ปวดด้วยนะครับ แล้วพอพระเอกไปถึงที่พัก พ่อก็ได้สั่งให้พระเอกกลืนเครื่องช่วยหายใจอันใหม่เข้าไป เพราะออกซิเจนในปอดเขาเริ่มจะน้อยลงเต็มที แต่ว่าเครื่องช่วยหายใจมันพังไป2กับ จากจริง ๆ มันต้องเหลือ 4 ถูกไหมครับ เพราะมันแดกไปแล้ว 2 พระเอกก็โกหกพ่อว่ามันเหลือ 4 กับ ตัดมาอีกวัน พระเอกก็ได้ออกเดินทางจนไปถึงผาน้ำตก พ่อพระเอกก็ได้บอกให้เขาเช็คทรัพยากรว่าเหลืออะไรบ้าง พระเอกก็บอกให้พ่อฟังจนมาถึงเครื่องช่วยหายใจ เขาบอกกับพ่อว่ามันเหลือ 4 อัน แต่พ่อพระเอกเห็นว่าชีพจรของเขานั้นมันเต้นแรงผิดปกติ เขาก็ได้ขอให้พระเอกเปิดออกมาให้ดู พ่อพระเอกก็เห็นว่ามันเหลือแค่ 2 อัน เขาก็ได้สั่งให้ยกเลิกภารกิจทันที และเดินทางกลับมาที่ยาน เพราะเขาได้คำนวณเส้นทางดูแล้วว่าถ้าเดินอ้อมเครื่องช่วยหายใจจะไม่พอแน่นอน มีทางเดียวก็คือต้องดิ่งลงไปจากหน้าผา แต่พระเอกก็บอกว่าเขามั่นใจ ว่าแค่2กลับมันก็เพียงพอที่จะไปถึงพ่อก็บอกกับพระเอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วไม่มีอะไรให้พระเอกต้องพิสูจน์อีกต่อไปและได้สั่งให้พระเอกกลับมาที่ยานไม่ใช่ฐานะผู้บังคับบัญชาแต่เขาสั่งในฐานะพ่อตอนนั้นพระเอกก็คิดว่าพ่อไม่เชื่อใจที่ฝากชีวิตไว้กับเขาเหมือนกับตอนที่พี่สาวโดนเออร์ซ่ามันทำร้ายจนตายและเธอก็ได้สั่งกับพระเอกว่าห้ามออกไปเด็ดขาดพระเอกก็บอกกับพ่อว่าเขาไม่ใช่คนขี้ขลาดหลังจากที่พูดจบเนี่ยพระเอกก็ได้กระโดดลงหน้าผาไปแล้วตอนนั้นมันก็มีนกยักษ์เว้ยบินตามพระเอกมาและมันก็ได้ฉกเอาตัวพระเอกไปทำให้พระเอกขาดการติดต่อจากพ่อของเขาแล้วพระเอกก็ได้มาโผล่ที่รังของนกยักษ์มันเอาพระเอกมาเป็นอาหารให้กับลูกของมันครับแต่ลูกของมันยังเด็กยังแดกพระเอกไม่ได้นะครับมันก็มาจิกจนพระเอกรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วในตอนนั้นมันก็มีสิงโตนะครับจะเข้ามาแดกลูกนกพระเอกก็ได้ช่วยไล่ให้สิงโตออกไปส่วนนกยักษ์ก็ทำหน้าที่ไล่สิงโตอยู่ข้างนอกใช้เวลาไล่อยู่ประมาณครึ่งวันพอไล่สิงโตออกไปจนหมดนกยักษ์ก็เหมือนจะขอบคุณพระเอกแต่ว่าตอนนั้นลูกนกมันถูกสิงโตกัดตายกันหมดมีทั้งไข่ที่ตกลงมาข้างล่างแม่นกมันก็เสียใจมากเลยเว้ยพระเอกก็ได้ติดต่อกลับไปหาพ่อแต่ตอนนี้เครื่องส่งสัญญาณที่แขนมันได้หายไปแล้วครับแล้วมันก็ใกล้จะค่ำอีกครั้งพระเอกก็ได้เข้าไปหลบหนาวอยู่ในถ้ำพร้อมกับกินเครื่องช่วยหายใจเข้าไปอีกหนึ่งกลับตัดมาในตอนเช้าพอพระเอกออกมาจากถ้ำก็เห็นว่ามีนกยักษ์ตัวนั้นบินวนอยู่รอบๆพระเอกก็ได้วิ่งหนีนกตัวนั้นอีกครั้งแต่นกมันก็ไม่ได้เข้ามาทำร้ายพระเอกนะครับแล้วทีนี้พระเอกมันเหนื่อยก็แดกเครื่องช่วยหายใจเข้าไปอีกกลับนั่นก็ทำให้เขาไม่เหลือเครื่องช่วยหายใจเลยสักอันความหวังเดียวตอนนี้คือไปให้ถึงส่วนหางของยานนะฮะพระเอกก็ได้เอาท่อนไม้มาทำแพจากนั้นเขาก็ล่องแพตามสายน้ำไปเรื่อยๆแล้วไม่รู้เหนื่อยหรือเป็นเชี่ยอะไรพระเอกทิ้งตัวนอนลงบนแพจนหลับไปจนพี่สาวของพระเอกได้มาเข้าฝันเธอมาบอกให้พระเอกรีบตื่นขึ้นมาเหมือนกับว่าจะมีเหตุร้ายอะไรสักอย่างพอพระเอกสะดุ้งตื่นก็พบว่าตอนนั้นน้ำในแม่น้ำเริ่มจับตัวเป็นน้ำแข็งคือเพิ่งตื่นแม่งจะค่ำอีกละพระเอกก็พยายามวิ่งหาถ้ำหรืออะไรสักอย่างที่พอจะหลบความหนาวได้และร่างกายของพระเอกทนไม่ไหวแล้วครับเขาทนความหนาวไม่ได้จนสุดท้ายพระเอกล้มนอนลงไปที่พื้นในขณะนั้นมันก็มีตัวอะไรสักอย่างมาลากพระเอกไปแล้วมันก็เอากิ่งไม้มาทับตัวพระเอกเหมือนกับว่าจะช่วยนะครับพอมาในตอนเช้าพระเอกก็ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเป็นนกยักษ์นั่นเองครับที่มาช่วยพระเอกเอาไว้และที่มันบินตามเนี่ยมันไม่ได้ต้องการจะมาทำร้ายพระเอกแต่มันจะมาช่วยแต่การช่วยพระเอกในครั้งนี้นกยักษ์ก็ต้องแลกกับชีวิตของตัวเองนะครับแล้วพระเอกก็ได้ออกเดินทางต่อตอนนี้เขาเริ่มหายใจไม่ออกเพราะออกซิเจนในปอดเริ่มจะน้อยลงเรื่อยๆแต่ก็ได้ไปเจอเข้ากับชิ้นส่วนของยานแล้วพระเอกก็เดินมาเรื่อยๆจนมาถึงส่วนหางของยานครับพระเอกก็ได้ไปเอาเครื่องช่วยหายใจมากินแล้วตอนนั้นพระเอกก็เห็นว่าตัวเออร์ซ่ามันได้หายไปจากกรงขังเขาก็รีบไปหา beacon ฉุกเฉินจนเจอและเขาก็ทำการติดต่อกลับไปหาพ่อของเขาขณะเดียวกันบายพาสเส้นเลือดของพ่อพระเอกทำงานผิดปกติเขาเสียเลือดไปเยอะมากครับพอเขาได้ยินที่ลูกชายติดต่อมาเขาก็ตอบกลับไป แต่ตรงที่พระเอกอยู่มันมีสัญญาณรบกวนครับทำให้พ่อได้ยินเขาฝ่ายเดียว หลังจากนั้นพระเอกก็พยายามยิง beacon ฉุกเฉินแต่ด้วยความที่มันมีสัญญาณรบกวนทำให้เครื่องมันไม่สามารถทำงานได้ในขณะที่พระเอกกำลังนั่งคิดว่าจะทำยังไงต่อไปดีพ่อของเขาก็ได้เหลือบไปเห็นภูเขาไฟนะครับยอดของภูเขาลูกนั้นมันสูงอยู่เหนือชั้นบรรยากาศมันจะสามารถยิง beacon ฉุกเฉินออกไปได้พ่อพระเอกก็ได้แต่ภาวนาให้เขาคิดออกแล้วพระเอกก็ได้มองไปที่ภูเขาลูกนั้นเอาซะพ่อน้ำหูน้ำตาไหลเลยครับลูกกูฉลาดกับเขาสักทีแล้วพระเอกก็ได้มุ่งหน้าไปที่ภูเขาลูกนั้นแต่ระหว่างทางพระเอกก็ได้ไปเจอกับศพของ Ranger ที่มาด้วยกันถูกห้อยอยู่ตามต้นไม้มันเป็นกับดักของเออร์ซ่านะครับจะทำให้เหยื่อที่ผ่านมาเจอเกิดอาการตื่นกลัวแล้วพระเอกก็กลัวจากนั้นฟีโรโมนความกลัวในตัวพระเอกก็ถูกหลั่งออกมาจนเออร์ซ่ามันรับรู้ได้ถึงความกลัวมันก็ได้ตามพระเอกมาจนถึงภูเขาไฟและได้เล่นงานพระเอกและในขณะที่พระเอกกำลังนอนเจ็บไขดันอยู่เขาก็ได้นึกถึงพี่สาวและคำพูดของพ่อที่เคยพูดกับเขาว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้บลาบลาบลาแล้วตอนนั้นอยู่ๆเออร์ซ่ามันก็มองไม่เห็นพระเอกครับเนื่องจากว่าตอนนี้พระเอกขจัดความกลัวออกไปหมดแล้วพระเอกก็ได้จัดการกับเออร์ซ่าโดยที่มันไม่สามารถตอบโต้พระเอกได้เพราะพระเอกไม่มีความกลัวให้มันได้สัมผัสหลังจากที่ฆ่าเออร์ซ่าจนตายพระเอกก็ได้ใช้ beacon ฉุกเฉินส่งสัญญาณให้คนมาช่วยครับแล้วทั้งคู่ก็ได้รับการช่วยเหลือพ่อของพระเอกที่ยังนอนเจ็บขาอยู่เขาก็พยายามจะลุกขึ้นยืนเพื่อทำความเคารพพระเอกของเรานั่นเองครับพระเอกก็ได้เข้าไปสวมกอดพ่อของเขาพร้อมกับพูดว่าผมอยากจะไปทำงานกับแม่แล้วพ่อก็พูดกับพระเอกว่าพ่อก็อยากจะไปเหมือนกันจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางออกจากโลกเพื่อกลับไปที่โนวาพรามนะครับแล้วเรื่องทั้งหมดก็จบแต่เพียงเท่านี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมและถ้าหากใครต้องการดูหนังดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่เลยครับง่ายๆตอง8 studio.net ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ